ส่วนช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปติดตามวิถีชีวิตมุสลิมบ้านบางเทาสู่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะคะที่เป็นผันพรือไปติดตามในช่วงสกู๊ปสร้างไทยไปด้วยกันค่ะ
ที่ผ่านมาการท่องเที่ยวกระแสหลักหรือ Mass Tourism ของจังหวัดภูเก็ตได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด -19 ทุกพื้นที่ รวมไปถึงชุมชนบ้านบางเทาเชิงทะเลทำให้คนในพื้นที่หันกลับมามองศักยภาพของตนเอง ที่ยังคงเพียบพร้อมไปด้วยวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ภายใต้ความเป็นพหุวัฒนธรรม มีศาสนสถานที่สวยงาม สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ รวมไปถึงยังมีความหลากหลายทางการเกษตร ทั้งพืช ประมงและปศุสัตว์นำไปสู่ความเข้มแข็งของชุมชนที่พึ่งพาตนเองได้ อย่างที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มท่องเที่ยวเกษตรเชิงอนุรักษ์ บ้านบางเทาเชิงทะเล
มาดูความพร้อมของชุมชนว่าถ้านักท่องเที่ยวมาเนี่ยเราพร้อมจะรับ เขาได้เรื่องอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกก็คือเรื่องของพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวนะเราพาไปดูสวนยางตัดยางนะครับ สองก็คือ ไปดูการเลี้ยงแพะเขายังยึดอาชีพเลี้ยงแพะ 20-30 ปีทำไมเขาอยู่ได้ ก็จะมาดูพี่น้องประมงที่เขาได้ปลาสดๆทุกเช้าขึ้นจากเรือ แล้วอันดับแรกก็มาให้คนในท้องถิ่นได้ซื้อขายกันก่อน ดังนั้นเนี่ยในท้องถิ่นนี้ก็จะมีของสดทั้งพืชประมงปศุสัตว์ แล้วนักท่องเที่ยวที่เขามาเนี่ยก็สนใจว่าชีวิตของชุมชนบ้านบางเทาเนี่ยทำไมอยู่กันแบบ สบายๆภายใต้หลักเศรษฐกิจพอเพียง มีอาหารเอง นะครับ มีการประกอบอาชีพเองนะครับ เราก็ไม่ต้องไปรับจ้าง ไม่ต้องให้ลูกหลานนะครับย้ายถิ่นฐานไปที่อื่น
โดยในครั้งนี้วิสาหกิจชุมชนกลุ่มท่องเที่ยวเกษตรเชิงอนุรักษ์บ้านบางเทาเชิงทะเล ได้มีโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยวจากประเทศฮอลแลนด์ ซึ่งมีความสนใจที่จะเรียนรู้วิถีชีวิตของคนในพื้นที่แบบ local tourism โดยได้จองทริปมากับบริษัททัวร์ซึ่งมีไกด์ที่เป็นคนในชุมชนบ้านบางเทาเอง จัดทริปพิเศษตามความต้องการของนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะ
ก็คือในชุมชนเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เข้าถึงได้น้อยมากเข้าถึงได้ยากแล้วก็ ผมได้เปิดโอกาสในตรงนี้ก็คือเป็นตัว local ตัวชุมชนให้นักท่องเที่ยวได้สามารถเข้ามาสัมผัสและก็ใกล้ชิดกับคนในชุมชนด้วย ก็ประมาณก่อนโควิดนะครับประมาณ3 ปี แล้วก็ พอนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกเราให้เขามาแบบ ไม่เก็บค่าใช้จ่ายเพื่อจะมาลองดูว่า เขาเนี่ยมีความประทับใจยังไงมี feedback มี คอมเมนต์อะไรบ้าง พอหลังจากนั้นก็นำไปปรับใช้แล้วก็นำไปขายแล้วก็เอารายได้ตรงนี้มาแบ่งกับชุมชน ครับ
โดยไกด์ได้เล่าว่าตนได้จัดโปรแกรมเพื่อนำเสนอของดีในชุมชน ทั้งข้าวยำใบพาโหม ขนมพื้นเมือง พาไปชมสวนยาง แปลงผักและฟาร์มแพะ ซึ่งถือว่าเป็นอาชีพที่อยู่คู่กับคนในพื้นที่มาก่อนที่การท่องเที่ยวจะเข้าถึง ล่าสุดไกด์ในชุมชนได้ดูแลนักท่องเที่ยวชาวฮอลแลนด์ทั้งสองคนนี้ ซึ่งทั้งสองมีความสนใจภาคใต้เป็นพิเศษ จึงได้วางแผนการท่องเที่ยวล่องใต้โดยเริ่มจากเขาศกจังหวัดสุราษฎร์ธานี กระบี่และจังหวัดภูเก็ตสำหรับในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ทั้งสองได้ปั่นจักรยานชมเมือง และวิถีชีวิตของชาวบ้านอย่างใกล้ชิด
I like to see this. I get energy from to see this project, and yeah, it makes me happy to see how they live. So this tour <laughs> is a good choice for today. We want to see everything, everything what is different from our country.
Also nice to have knowledge you are also involved with sustainability of farming and agriculture. In Holland that's also a topic.
นอกจากเอเจนซี่ทัวร์ที่ได้สนับสนุนการท่องเที่ยวชุมชนแห่งนี้แล้ว ในอนาคตผู้ประกอบการโรงแรมในพื้นที่บางเทาก็พร้อมจะสนับสนุนให้นักท่องเที่ยวที่เข้าพัก ได้สัมผัสกับการท่องเที่ยวชุมชนให้มากขึ้น ทางวิสาหกิจชุมชนกลุ่มนี้จึงได้วางแผนพัฒนาความพร้อมของชุมชน ด้วยการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของคนในพื้นที่ ให้สอดคล้องกับโมเดลเศรษฐกิจใหม่ หรือ BCG โมเดลเพื่อการท่องเที่ยวชุมชนอย่างยั่งยืนทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดภูเก็ต